สวัสดีค่ะ แม่ตุ๋ยเช่นเคยนะคะ วันนี้คุณแม่จะมาแนะนำน้ำดื่มที่ครอบครัวของเราใช้ค่ะ น้ำดื่ม Fountain น้ำดื่มเพื่อทุกชีวิตนะคะ น้ำตัวนี้เขาผ่านมาตรฐาน อย.แล้ว แล้วก็ตอนนี้นะคะ ถ้าใครสนใจซื้อน้ำดื่มตัวนี้นะคะ สี่ร้อยเก้าสิบห้า บาท ได้ทั้ง หัวปั๊ม ได้ทั้งถุงผ้าแถมไป แล้วก็ยังได้น้ำเพิ่มอีกหนึ่งถัง ยังไม่หมดนะคะ เขายังมีคูปองอีกหนึ่งใบให้ได้ใช้กันอีกด้วยนะคะ โปรโมชั่นนี้หมดเขตสิ้นปีนี้เท่านั้นค่ะ สองวันเท่านั้นเอง รีบๆซื้อกันเลยนะคะ วิธีประกอบไม่ยากเลยนะคะ เพียงแค่นำหัวปั๊มต่อกับท่อสแตนเลส จากนั้นต่อสายยางเข้ากับเครื่องค่ะ เสร็จเรียบร้อยนำต่อกับถังน้ำพร้อมดื่มได้เลยค่ะ วันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ